Fullmetal Alchemist กับความใส่ใจในการเผามนุษย์ บัญชีผู้ใช้ X ที่มีชื่อว่าไอคาเซกิได้แชร์โพสต์ที่กลายเป็นกระแสเกี่ยวกับมังงะเรื่องแขนกลคนแปรธาตุที่แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและการทำการบ้านหนักแม้แต่ในเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในฉากหนึ่งที่นายทหารที่ชื่อว่าร้อยตรีแจนฮาวอกได้แสดงความสงสัยว่าศพในบริเวณที่เขาอยู่แค่โดนระเบิดหรือถูกเผาซึ่งหัวหน้าของเขาอย่างพันเอกรอยมัสแตงนักเล่นแร่แปรธาตุอัคคีของเราก็ได้ตอบว่าเป็นศพที่ถูกเผาแน่นอนและเขาได้อธิบายว่า เวลาที่ร่างกายของมนุษย์ถูกเผาไขมันในร่างกายจะระเหยไปในอากาศทำให้ตัวเขารู้สึกเหนียวๆซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้เป็นหลักการวิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องเพราะเช่นเดียวกับน้ำมันและไขมันสัตว์อื่นๆสำหรับไขมันในร่างกายมนุษย์เองก็นับว่าเป็นสารอินทรีย์ที่ติดไฟได้และหนึ่งในประเภทไขมันในร่างกายของเราก็คือไตรกลีเซอไรด์ที่มีองค์ประกอบเป็นคาร์บอนและไฮโดรเจนทำให้เมื่อถูกเผาไขมันเหล่านี้ก็สามารถระเหยไปในอากาศได้และเป็นสาเหตุให้ตัวละครรู้สึกเหนียวบริเวณริมฝีปากเพราะไขมันระเหยไปติดบริเวณใบหน้าด้วยนั่นเอง